สวัสดีนะครับอ่ะนะครับ สรุปนะครับ ราคาวัวนะครับ ราคาวัว อาทิตย์นี้นะครับ ถึงวันที่นะครับ สัปดาห์ เอ่อ วันที่แปดนะครับ ธันวาคมนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ราคาวัวช่วงนี้นะครับ ลงนะครับ ลงต่อเนื่องนะครับ เดี๋ยว พยายามพูดเสียงดังๆนิดนึงนะครับ เพราะว่ามี เอฟ ซี บางท่านบอกว่า เสียงไม่ค่อยดัง <laughs> แต่ผมก็เช็คแล้วนะครับ เช็ควิดีโอตลอดนะครับ เสียงก็ดังดีนะครับ มือถือผมเนี่ยมันดังนะครับ ไม่รู้ว่ามือถือท่านดังหรือเปล่านะครับ นะครับ วัวนะครับ สาวน้อย วัวสาวน้อยสูงหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับ ราคาประมาณหมื่นนิดๆนะครับ หมื่นหนึ่งพัน หมื่นสองพันนะครับ วัว สาวน้อยสูงหนึ่งร้อยยี่สิบห้าถึงหนึ่งร้อยสามสิบห้านะครับ วัวสาวนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบห้าถึงหนึ่งร้อยสามสิบห้านะครับ ราคาอยู่ประมาณ หมื่นห้าพัน ขึ้นนะครับ หมื่นห้า หมื่นหก หมื่นเจ็ด นะครับ ราคาประมาณ หมื่นห้า หมื่นหก หมื่นเจ็ด นะครับ วัวนะครับ ตัวใหญ่นะครับ วัวตัวใหญ่ก็ประมาณ สองหมื่น นิดๆนะครับ สูง หนึ่งร้อยสามสิบห้า สูง หนึ่งร้อยสามสิบถึงหนึ่งร้อยสี่สิบ นะครับ หนึ่งร้อยสามสิบถึงหนึ่งร้อยสี่สิบ นะครับ ราคาอยู่ประมาณ สองหมื่น นิดๆนะครับ วัวสาวนะครับ สองหมื่น นิดๆนะครับ วัวนะครับ แม่แยกลูก วัวผอมนะครับแม่แยกลูกท้องว่างนะครับ วัวผอม วัวโครงนะครับ วัวผอมๆนะครับ อ่า เฉลี่ยประมาณ สูงประมาณร้อย นะครับ สูงประมาณร้อย สามสิบถึงร้อยสี่สิบนะครับ ราคาเริ่มตั้งแต่ แปดพัน ถึง หมื่นห้าพัน นะครับ ราคาอยู่ประมาณ แปดพัน ถึง หมื่นห้าพัน นะครับ แล้วแต่สภาพนะครับ แล้วแต่สภาพนะครับ วัวนะครับ มี เอฟ ซี ทักเข้ามาถามอยู่นะครับ ว่าช่วงนี้น่าซื้อวัวไหมนะครับ น่าซื้อมากนะครับ โดยเฉพาะวัวผอมนะครับ โดยเฉพาะวัวผอมนะครับ น่าซื้อมาก นะครับ ท่านที่จะเริ่มเลี้ยงวัวนะครับ ช่วงนี้นะครับ น่าซื้อมาก เพราะว่าวัวถูกมากนะครับ วัวสาวๆนะครับ นะครับ เดี๋ยวแอดมินค่อยไว้นะครับ คลิปถัดไป คลิปถัดไปนะครับ วัวแม่ลูกนะครับ วัว แม่ลูกลูกตัวผู้ลูกตัวเมียนะครับราคาอยู่ประมาณ เอ่อหมื่นเก้าถึงสองหมื่นห้านะครับ น่าซื้อมากนะครับ แล้วแต่สภาพแม่นะครับ แล้วแต่สภาพแม่แล้วก็แล้วแต่ ลูกตัวผู้หรือว่าตัวเมียนะครับ ราคาอยู่ประมาณนะครับ หมื่นแปด หมื่นเก้าถึงสองหมื่นห้านะครับสองหมื่นสี่ สองหมื่นสามก็มีนะครับ โดยเฉลี่ยนะครับอยู่ประมาณนี้นะครับราคาวัวนะครับวัวนะครับ วัวแม่ลูกนะครับ ลูกแรกก็มีนะครับลูกสองลูกสามก็มีนะครับ ลูกแรกประมาณลูกแรกถึงลูกสามนะครับราคาราคาวัวแม่ลูกนะครับ วัวโคมนะครับวัวแม่ลูกนะครับลูกแรกถึงลูกสามนะครับ แม่ลูกลูกตัวผู้ลูกตัวเมียนะครับ ราคาเลทอยู่ประมาณเหวี่ยงอยู่ประมาณหมื่นแปดถึงสองหมื่น สองหมื่นห้านะครับ นะครับไล่ลงมานะครับแล้วแต่สภาพนะครับ ถ้าเป็นลูกตัวเมียสวยๆเนี่ยก็ประมาณ สองหมื่นห้าพัน นะครับ แม่ลูกนะครับน่าซื้อนะครับ ถ้าไม่มีถ้าไม่มีอะไรนะครับซื้อแบบนี้ได้กำไรแน่นอนนะครับได้กำไรชัวร์นะครับ ได้กำไรนะครับ ราคาวัวนะครับก็ประมาณนี้นะครับ วัวเนื้อนะครับวัวเนื้อตัวผู้นะครับยิ่งถูกนะครับ วัวผู้นะครับสูงประมาณหนึ่งร้อย ยี่สิบห้านะครับ ราคาไม่ถึงหมื่นนะครับ วัวผู้สูงหนึ่งร้อยยี่สิบห้านะครับราคาไม่ถึงหมื่นนะครับ นะครับแล้วแต่นะครับถ้าตัวไหนอ้วนมากก็หมื่นหมื่นสองนะครับประมาณหมื่นสองนะครับวัวผู้นะครับวัวเนื้อนะครับ วัวผู้สูงประมาณหนึ่งร้อยสามสิบนะครับ หมื่นกว่าๆนะครับหมื่นห้าขึ้นนะครับหมื่นห้าประมาณหมื่นห้าแตะสองหมื่นนะครับ สูงหนึ่งร้อยยี่สิบห้า หนึ่งร้อยสามสิบนะครับวัวผู้ตัวใหญ่ๆนะครับ หมื่นหกหมื่นเจ็ด สูงประมาณหนึ่งร้อยสามสิบนะครับหมื่นหกหมื่นเจ็ดนะครับ หนึ่งร้อยสามสิบบวกขึ้นไปถึงแตะสองหมื่นนะครับ ช่วงนี้นะครับราคาวัวเนื้อค่อนข้างจะ อ่อนนิดนึงนะครับอ่อนนิดนึงนะครับ นะครับ ใครมีวัวผู้นะครับอยากจะขายช่วงนี้ก็ราคาก็เลทอยู่ประมาณนี้นะครับ วัววัยรุ่น ตัวผู้วัยรุ่นสูงประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบห้าถึงหนึ่งร้อยสามสิบนะครับราคารอด สองหมื่น นะครับ นะครับถ้าตัวใหญ่หน่อยก็อาจจะได้ หมื่นแปดพัน นะครับ หมื่นเจ็ด หมื่นแปดพัน นะครับ แต่ถ้าสูงหนึ่งร้อยสามสิบบวกขึ้นไปก็ อาจจะแตะ สองหมื่น อยู่นะครับ สองหมื่น นี่นะครับ นะครับแต่วัวตัวเมียนะครับวัวตัวเมียวัวเนื้อนะครับ เต็มที่ก็ สองหมื่น กว่านะครับอ้วนๆใหญ่ๆนะ สองหมื่นแปดพัน สองหมื่นเก้าพัน นะครับ อืมราคาไม่ไม่ไม่ถึง สามหมื่น นะครับ วัวสูงหนึ่งร้อยสามสิบห้านะครับตัวเมียสูงหนึ่งร้อยสามสิบห้าถึงหนึ่งร้อยสี่สิบนะครับอ้วนๆนะครับ วัวเนื้อนะครับวัวแม่หมันนะครับวัวเนื้อวัวแม่หมันนะครับอ้วนๆนะครับ สูงร้อยสามห้าร้อยสี่สิบนะครับ ราคาไม่ถึงสามหมื่นนะครับซื้อกันนะครับราคาซื้อกันไม่ถึงสามหมื่นนะครับอยู่ที่ตลาดนะครับ อ่ะนะครับ สำหรับท่านที่เลี้ยงวัวนะครับ ก็ วันจันทร์อังคารผมก็จะหยุดนะครับหยุดอยู่บ้านนะครับปลูกต้นไม้นะครับอย่างเงี้ยนะครับ ไม้บอนไซเนี่ยต้นเล็กๆแพงนะครับแพงเนี่ยผมเอามาโชว์เฉยๆไม่ได้ขายแบบเนี้ยนะครับ แบบนี้ขายแพงนะครับต้นเล็ก <coughs> นะครับ อ่ะนะครับ ถ้าแบบนี้นะขายถูกนะครับ สี่ร้อยสี่ร้อยเก้าสิบเก้าติดราคาไว้สี่ร้อยเก้าสิบเก้านะครับ ถ้ามาถึงหน้าบ้านมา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 หน้าบ้านผมก็สามร้อยผมก็ขายนะแบบนี้นะครับ ต้น สวยๆนะครับ อายุเก้าเดือนนะครับอายุแปดเดือนเก้าเดือนนะครับ นะครับสวยๆนะครับ เป็นชวนชมอาราบิคัมนะครับเป็นชวนชมอาราบิคัมนะครับ นะครับ อ่า ติดติดดำมาหน่อยนึงนะครับเป็นชวนชมอาราบิคัมติดดำมานิดนึงนะครับ เป็นลูกผสมหลายอันเลยนะครับ หลายอย่างเลยนะครับติดดำมาหลายอย่างเลยนะครับ นะครับ แบบนี้ก็นะครับแบ่งอยู่ที่ประมาณ สามสี่ร้อยนะครับถ้ามาที่ที่บ้านนะ ผมผมแปะราคาไว้สี่ร้อยเก้าสิบเก้านะครับแต่ว่าสามร้อยผมก็ขายนะครับถ้า ถ้าถูกใจกันนะครับถ้าคุยถูกใจได้นะ นะครับแต่ลดได้นั่นแหละลดได้ครับลดได้แต่ถ้าถูกใจจริงๆผมสามร้อยผมก็ขายนะครับแบบนี้นะขายหน้าบ้านนะ นะครับแบบนี้ ขายที่หน้าบ้านนะครับ ครับอ่ะสำหรับท่านที่ นะครับ ติดตามสถานการณ์ราคาวัวอยู่นะครับช่วงนี้นะครับราคาวัวลงนะครับราคาวัวลงนะครับ นะครับยังลงอยู่นะครับยังลงอยู่ก็อดใจไว้นะอดใจไว้นิดนึงนะครับ